สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่พีกกอกนะคะ ก่อนที่จะเดินทางเข้าไปที่โรงเรียนนะคะ วันนี้
ไม่ใช่โรงเรียน
ฮะ
ไม่ใช่โรงเรียน
เอาไหมไปโรงเรียนพี่พลอยไง ใครบางคนมาด้วยนี่ มาทำอะไรคะ
ไม่ใช่โรงเรียนที่พลอยมากิดยาง
มาทำอะไรนะ
มากิดยาง
โอ้ มาช่วยเพาะหยดน้ำกรด
ไม่แกะให้หน่อย
อะอะไรอ่ะ อืมไหนไหนไหน
ขนมเพิ่งมาใหม่เรียนนะบ้าน
เนี่ยทุกคนอุปกรณ์พร้อม นี่ยากันยุง โอ้โห เติมพลังด้วย ก่อนทำงาน ไปไปดูพี่พลอยถึงไหนพี่พลอยทำเป็นไหมนะ อืมมาหยอดกรดช่วยโพะหน่อย ไป ไปดูกัน อันนี้คือปุ๋ยนะคะ มาดูสิ โอ้หยอดถึงไหนแล้ว ไปสัมภาษณ์พี่พลอยสิ พี่พลอยเหนื่อยไหมอย่างเงี้ย เป็นไงเนี่ยพี่พลอย โอ้ เต็มโป๊ะเต็มโป๊ะแล้ว ไหนถึงไหนแล้ว โอ้ เต็มโป๊ะเลย
เมื่อกี้ยังไม่
ฮะ
ถ้าไม่อะเหยียบไม้ไป
ไปไปเดินเดินไปก่อนเลยเดินมาก่อนเลย
ถ้าไม่เหยียบ
ดู <laughs> อุปกรณ์พร้อมโหแต่วันนี้ รู้สึกไม่ค่อยมียุงนะ ไม่เห็นยุงเลย แต่เราก็ทายากันยุงให้เรียบร้อยแล้วก็ สะพาย ยากันยุงด้วยแบบจุด ทำไม
พ่อถึงไหนแล้ว
กระโปรงมันคว่ำ พี่พลอยทำคว่ำมันทำคว่ำเองแล้วมัน อ๋อ
ไม่รู้พ่อไม่รู้พ่อ
อืมอย่าไปอยู่ใกล้ อืม บ่อ๋อพีเอ็มก็มาบ่ อ๋อพีเอ็มก็มา โอ้โห พน่ะพน่ะพีเอ็มพน่ะ
พี่แอม
น่ะ เอ้า นั่นพีเอ็มมองหาแล้ว เรียกสิ
พี่แอม
<laughs>
แม่หนูไปหาพี่เอ็มตรงนู้นอ่ะ
ฮะ
แม่พาหนูไปหาพี่เอ็มตรงนู้นหน่อย
ไปล่ะ คุณบีเอ็มก็มา เป็นเพื่อนแม่ มินก็มาเป็นเพื่อนพี่พลอย อืม
พี่เอ็มอยู่ตรงนู้นอ่ะมีหมามีหมาพี่เอ็มด้วยหมาพี่เอ็มก็มา
เออ มานั่นน่ะ เอ้า มีอะไรบางอย่างอะไรอะไรบางอย่าง ฮะ บอก
พี่เอ็มกินด้วยไหม
เออแบ่งเอ็มกินด้วย
พี่เอ็มกินด้วยไหม
เห็ดเมา เออแบ่งกันกินแบ่งกันกิน โอเคสิเลยเห็ดเมา โอ้
มาพี่เอ็ม แม่มากิน
อืม จะเขาเอื้นว่าเห็ดเผือนี่เห็ดซีนบ่ะ
ไม่เดินไปใกล้นี่เดินมาทางนี้นี่
เออ เออนี่เดินโอ้พี่เบนก็มาด้วย
แม่น
เอามามาสวยยอดสวยเดี๋ยวเขามันแล้วแล้วมือปั่นเข้าเขา
ตักข้าวใคร
ปั่นเข้า ตักกะเต
อ๋อมื่อนี้ป่ะ
แมน
โอเค
โอเค
อืมอืม อ่าเดิน
เออ
เออปะ
อย่าไปความอย่างเด้อ มึงเชื่ออย่างนั้นยุ่งยังดี อย่าไปความอย่างเด้อ เดี๋ยวพี่พลอย
เติมน้องอ่ะ
แน่ดินน้ำบีเอ็มยังหัน ไปเอายานมาแล้วเนี่ย ช่วงเช้านะช่วงบ่ายก็ จะเดินทางเข้าไป ที่ โรงเรียนกู้มองนะคะช่วงบ่าย เราจะเข้าเรียนช่วงบ่ายเพราะว่าช่วงเช้านี่คือ เนี่ยกว่าจะทำภารกิจเสร็จช่วงเช้าๆนะ ก็โอ้ถ้าหยอดคนเดียวก็เที่ยงเลยนะ แต่นี่ยังดีที่ ถ้าหยอดสองคนก็อยู่ประมาณ ถ้ามันออกน้อยก็ใส่น้อยแล้วอ้วน หนูใหญ่ก็ใส่น้อย
จะทีให้มันน้อยแต่ว่ามันมัน
<laughs> เราต้องยั้งมือ มันอ้อน้อยกกนั้นน่ะ เออมันมีอ้ออะไรเห็นตัวมีเบื้องก็มันก็ยอดนกบดดินซื่อๆละ คนน่ะโอ้ มินได้เพื่อนแล้วไปแล้ว
แรกว่าตกใจเสียงใครคิด
บ่
เห็น พ่อพี่เบนซ์
อืม
คิดว่าบีเอ็มแน่นอน
<laughs>
แล้วก็พี่เบนซ์ก็เรียกไก่มึงไก่มันเป็นดินอย่างเนาะ
อืม
เออยับเอ็กซ์นะเลยของ
<laughs>
ดู
เออ
เสร็จเลยนะ
เจอเลย แม่นก็ตั้งกระปุกให้มันจังๆนะลูกเออ โอเคแบบนั้นแหละเออเดี๋ยวมันก็แข็ง
เขาบอกให้เน้นลงไปด้วย
พอแล้ว
สวยมาก
อืมคนให้มันได้ก่อน คนให้ได้ที่ก่อนแล้วค่อยใส่ก้อนยางลงไป
ให้เป็นเนื้อโยเกิร์ต
ใช่ มันเป็นเนื้อโยเกิร์ตเลย
โอ๊ยโอ๊ยมันติด
เวลาอันนั้นก็
มันติดถุงมือ
เออสงสัยมินจะกลับบอมบีเอ็มแล้วนะ ไม่เป็นไรไปเล่นกับบีเอ็มรอ เดี๋ยวเราก็ถ้าหยอดกันสามคนก็ไวอยู่ตอนนี้ เพราะว่าแถวนั้นมันไม่ค่อยเต็มเท่าไหร่มันไม่ได้ใส่
ไม่ได้ใส่เยอะหรออ๋อไม่
ไม่ได้ใส่ก้อนยาง คือคนไปคนไปเลยนะ
นุ่มมาก แต่เหม็น
เออมันก็หมิ่นละยางลูกเอ้ย โอ้ พ่อก็อยู่มุมนั้นเดี๋ยวแม่ก็จะหยอดตรงนี้ลงไป แม่จะหยอดลงตรงนี้ลงไป
เดินแป๊บเดียวเอง
ฮะ
พอเดินรู้สึกเหมือนเดินแป๊บเดียว
แม่นบ่ โอ้ยางจะขาลอยมันเลยเฮ้ย
ไม่รู้ว่าพอเดินแป๊บเดียว โอ๊ยโอ๊ย
ลงให้มันเจิงๆไหม
ก็มันติดถุงมือหนู
<laughs> ถุงมือนี้มันติดบ่
ว่ามันกระเด็นเข้าตา
พอละ ดูสิ
ดู
เออเอาทำไมมันเป็นแบบนั้นล่ะ
ก็หนูจับยาง นึกว่าแม่เอาน้อง
อืมไปแล้ว ป้าพิงไปหาหมอแล้ว
หมอ
อืมป้าพิงไม่สบายต้องไปหาหมอด่วนแล้ว ช่วงนี้อากาศเปลี่ยน ก็จะมีหวัดมีไอด้วย
ใช่
ทุกคนอ่ะก็ประมาณนี้นะคะ